ามหก
ค่ะค่ะ ชานชาลาที่สาม จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่สองค่ะ
ขบวน
ผู้โดยสารที่รอรับการโดยสารจากขบวนรถเที่ยวล่องขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์แปดนครสวรรค์กรุงเทพวันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ล่าช้าค่ะ
สองศูนย์หนึ่งครับกำลังจะเข้ามาที่บางซื่อ ขบวนสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพปลายทางพิษณุโลกนะครับตอนนี้โผล่มาที่สะพานดำ ค่อยๆเลื้อยมานะครับจะเข้าชานชาลาที่สองได้ อัลสตอม เครื่องแคท อัลสตอมสี่หนึ่งสี่สาม
ที่ขับชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะชานชาลาที่สองขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลกจะเข้าเทียบค่ะ
รถเคลื่อนมาช้าๆนะฮะไม่ได้ ใช้ความเร็วมากเพราะว่าจะเข้าจอดแล้ว เอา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 
โอ้ยยายนะ ถ้าเกิดสะดุดอะไรนี่คือแบบไม่ทันนะรุ่นนี้นะพี่นะ
เอียชิดขอบชานชาลาทางที่สองโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ
อัลสตอมสี่หนึ่งสี่สาม ผู้โดยสารรอขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นชานชาลาสาม ตัวที่จอดนั้นฝั่งชานชาลาสอง
ขบวนรถที่เคลื่อนในชานชาลาทางที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์หนึ่งรับส่งผู้โดยสาร จากสำนักทางกรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลกนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นบนขบวนรถท่านไปที่เรียบร้อยเลยค่ะขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลกขบวนรถเที่ยวนี้รอเวลาออก สิบนาฬิกาสามนาทีค่ะ
อันนี้ก็ต้องจอดรอเวลาออกครับ รถมาถึง ก่อน เวลานิดหน่อย
เป็นสถานีต่อไปค่ะ
สองศูนย์หนึ่งกำลังจะออกครับ ได้สัญญาณเวลาออกแล้ว
บนข้างใหม่ๆในชานชาลาทางที่สี่โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาทางที่สี่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านค่ะ ในชานชาลาที่สี่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านค่ะ
เลขเลขเลขขบวนอะไรนะ
นั่นไงไอ้ไอ้เลี้ยวสามศูนย์สองแน่แน่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสองว่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
นี่เสียงหวีดแล้วก็ เตรียมตัวออกเดินทางครับ
ไอ้เลี้ยวไอ้นั่นไงลากลากสามศูนย์สองกลับ สี่หนึ่งห้าสองกับสี่สองศูนย์สอง
และชานชาลาสี่จะมี ขบวนรถเปล่าเข้ามานะครับ
ร้อน
เชื่อเลยเชื่อเลย
ต้องไปนู่นมันยืนฝั่งฝั่งไม่ร้อน ยืนฝั่งที่สูงอ่ะ
ขบวนสองศูนย์หนึ่งนั้นออกไปแล้ว
มาแล้วผ่านลงหน้าโรงนะ
ถ้ามันลากยาวอ่ะรู้เรื่อง
เดี๋ยวชานชาลาสี่นะครับ ก็จะมีรถผ่านมา เดินทางปลอดภัยทุกท่านสำหรับขบวนสองศูนย์หนึ่ง นะครับชานชาลาสี่รถจักรมาแล้วนะครับ เราจะมองไกลๆ
เออใช่ตู้เขียวมาแล้ว
ชัดเจนสามศูนย์สอง
สามศูนย์สองมาแล้วตู้เขียว
ชานชาลาที่สี่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านค่ะในชานชาลาที่สี่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านค่ะ
นี่จะเป็นริ้วเปล่าขบวน สามศูนย์สอง นะครับ รถ สามศูนย์สอง นั้นเสียเมื่อเช้า แล้วก็ไม่ได้ทำขบวนมาเลยมาถึงนี่ก็นี่แล้ว เวลานี้เลย สิบโมง หัวรถน่าจะตายนะครับ ผู้โดยสารนั้นถูกขนถ่ายขึ้นขบวน หนึ่งสี่ศูนย์ อัสตอม สี่หนึ่งห้าสอง ทำขบวนลาก สี่สองศูนย์สอง ครับ รถที่ตาย นี่คือริ้วขบวน สามศูนย์สอง ลพบุรี กรุงเทพ
ตัวพิเศษนะ ตัวพิเศษเปล่าสามศูนย์สองนะ
ก็เป็นรถเปล่านะครับ ผู้โดยสารหลักๆส่วนมากถูกขนย้ายขึ้นขบวน หนึ่งสี่ศูนย์ มาเมื่อเช้า เพราะว่าเดินทางมาแล้วใกล้ๆกัน
นะครับ
รถสินค้าวิ่งผ่าน
ชานชาลาที่สี่นะครับ จะมีหัวรถจักรเปล่า
ตรงนี้ก็มีรถสินค้า
ผ่านไปนะครับ เป็นหัวรถจักรที่จะไปทำขบวน เก้าแปดห้า เป็นรถสินค้าห่อวัตถุด่วนกรุงเทพสุไหงโกลก ก็จะวิ่งไปที่หัวลำโพงนะครับ ไปรับขบวนตอนนี้กำลังมา ระหว่างที่หัวขบวนนี้เข้ามานะครับ
จากแล้วก็มันมาจอด
ขบวน เจ็ดสองห้า ครับ รถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ก็เข้ามาพอดี แต่อันนี้ไม่มีตู้นะครับ เป็นแคร่เปล่า ปกติ เจ็ดสองห้า จะมาเช้ามืดนะครับ วันนี้ก็น่าจะเสียเวลา เดี๋ยวเราไปถ่าย หัวรถเปล่า
ชานชาลาที่สี่จะมีรถจากดีเซลวิ่งผ่านค่ะ
มาแล้วนะครับ เจ็ดขบวนหัวเปล่า เอ้ย เก้าแปดห้า นะครับ ลิ้นพันกันแล้วมั่ว
สี่สี่ศูนย์เก้า
อัสตอม สี่สี่ศูนย์เก้า
โปรดทราบผู้โดยสารที่รอรับการโดยสารกับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์สี่ลพบุรีกรุงเทพวันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ล่าช้าค่ะคาดว่าจะเข้าถึงสถานีชุมทางบางซื่อได้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ผ่านไปแล้วครับแล้วก็สี่สองหนึ่งสอง
ชานชาลาที่สามจะมีขบวนรถสินค้าวิ่งผ่านค่ะในชานชาลาที่สามจะมีขบวนรถสินค้าวิ่งผ่านค่ะชานชาลาที่สามจะมีขบวนรถสินค้าวิ่งผ่านค่ะ
เป็นแคร่เปล่า บทต.
โอ้ คนวิ่งผ่านเมื่อกี้นี่ ดีนะรถกำลังชะลอแม่ หันกล้องมาเจอพอดีครับ แม่รถกำลังไหลเข้าอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับ เรามั่นใจตัวเองแล้วสะดุดล้มหรือเป็นอะไรมานี่ แข้งขามันอ่อนแรงแล้วมันขยับตัวไม่ได้มันก็แหมชีวิตได้เลยครับอันตราย รอให้รถผ่านไปก่อนดีกว่านะครับไม่กี่วิไม่กี่นาทีเอง
วันนี้เจ็ดสองห้าล่าช้า
คิดว่าสั้นๆยาวเหมือนกัน
เจ็ดสองห้าล่าช้าเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปถ่ายตรงโค้งก่อน
เดี๋ยวเราไปถ่ายที่ด้านหน้าโรงรถจักรนะครับ
ตอนสี่มาต่อหน้าโรงรถจักร แสดงมีโรง หัวพี่ช่องนี้
เรามาที่ด้านหน้าโรงรถจักรแล้วละครับตอนนี้มีหัวรถจักรจอดรอทางกันอยู่
จะร้อนซะก่อนไหม
สามหัว นะครับขบวนสองศูนย์แปดเข้ามาพอดีด้วยโอ้โห จังหวะนี้เราจะได้สามหัวโผล่มาในซีนหรือเปล่า ใช่แน่ๆครับ ขบวนสองศูนย์แปดจาก นครสวรรค์ข้างบนสายสีแดงครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงโผล่มาพอดีเอา สี่ขบวนในริ้วเดียวเอาโอ้ยในภาพเดียว เออเข้ามาเข้ามาสายสีแดงสายสีแดง ขบวนเจ็ดสองห้าผ่านพ้นไปแล้วครับข้างบนสายสีแดงด้วยโอ้ยติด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 โอ้ย สี่ห้าสามเก้าครับรถจาก จี อี เอ ทำขบวนสองศูนย์แปด ส่วนริ้ว ของขบวนเจ็ดสองห้าครับกำลังพุ่งไปแล้วก็จะรับหัวรถจาก จี อี เค ครับพ่วงท้ายไปด้วย จี เค นะมาจอดรอแล้วนะฮะ คันนี้ครับจะไปด้วยกับขบวนเจ็ดสองห้า บอกว่าขอไปด้วยกันหน่อย ส่วนด้านนี้ครับมีรถส่งโรงงานมักกะสันครับนน คุณปู่ จี เค พ่วงออกมาแล้วครับเป็นรถอัลสตอมสองคันแล้วก็ จี เค เป็น ผู้ที่จะพ่วงไปด้วยกัน เดี๋ยวก็หยุดประมาณนี้แล้วครับ หยุดหรือไป เห็นบอกว่าจะพ่วงไปด้วยกัน หรือไม่ไปแล้ว
พ่วงดิเลยเสาดิ
อ่าจอดแล้วครับ ยัง อ่าจอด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 
โอ้ควันพุ่งนะโอ้สี่ศูนย์
จอดแล้วครับสำหรับขบวนเจ็ดสองห้า แล้วก็ จี เค ครับสี่ศูนย์สองเจ็ด ก็จะไปพ่วงท้าย ก็คือ ต้องเลยเสาปลอดภัยนะฮะสีแดง เสาแดงๆนั่นแหละ
ไม่ต้องเลยนะครับกลับเปลี่ยนไม่ต้อง
มาแล้วครับทีนี้ก็วิ่งตรงไปพ่วงท้ายเลย
โอ้โห พุ่งเลยครับ
กลัวอย่างเดียวครับตอนนี้อากาศร้อนมากโทรศัพท์ก็ร้อนนะฮะถ่ายไปถ่ายมาดับไปเฉยๆวันก่อนแหม จังหวะสวยด้วย จี อี เค กำลังออกมาพอดีนะครับ ขบวนสามศูนย์สี่จากลพบุรี ปลายทางหัวลำโพงนะครับเป็นรถดีเซลรางแค่สามคันเท่านั้น
ครับขบวนรถ รถชานเมืองที่สาม ศูนย์สี่นะครับ
ชานชาลาสาม บางซื่อนั้นขบวนด่วนดำฮะหกสามสามกำลังเข้ามาพอดีเลย ส่วนขบวนสามศูนย์สี่นั้นจอดชานชาลาสี่ ได้หัวรถจากอัลสตอม หันหลังกลับมานี่รถเปล่านะครับวิ่งกลับ เค เอส วาย ห้าสองสองเก้า กลับเข้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ ออกแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนดำหกสามสาม อัลสตอมสี่หนึ่งหนึ่งหก ทำขบวนครับ
เดี๋ยวคราวนี้นี่ออกเป็นที่ว่างๆนี่
เป็นรถฝั่งนี้ครับออกเดินทาง จี เค สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่สามศูนย์แปด แล้วก็ สี่สองสองแปด นะครับ เป็น สี่สองสองแปด นะครับ ขับเคลื่อนอยู่นอกนั้น ไม่ได้ใช้ครับ นี่สภาพแต่ละหัวนี่ ผ่านอะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะครับ ริ้วรอยนี่เต็มเลย จอดอยู่สักพักหนึ่งได้เวลาออกแล้วละครับสำหรับ
แฟนทอม สี่สองสองแปดนะ
สี่สองสองแปด
นำรถไปส่งโรงงานมักกะสันนะ
โอ้ข้างบนสายสีแดงครับ เยอะเหลือเกินสายสีแดง
สี่สองสองแปดนะนำสี่สามศูนย์แปด สี่ศูนย์ศูนย์สี่ส่งโรงงานมักกะสัน
สี่สองสองแปดสี่สามศูนย์แปดแม่ถ้า จี อี เค เป็นสี่ศูนย์ศูนย์แปดนี่ก็เหรอลงท้ายด้วยแปดกันหมดเลยครับ เคียงคู่กันพอดีครับนี่สองหน้าโอ้โห
เอาละครับ ไปดักไม่ได้แล้ว ชำรุด สี่ศูนย์สามหก
สี่ศูนย์สามหก ห้าคันนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานครับ